สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ วันนี้หมดแรงสปอยก็จะมาสปอยหนังเรื่อง แฟนเก่าอยู่ข้างห้องเลยลองย้อนความหลัง ในคลิปวิดีโอนี้ไม่มีภาพอนาจารแต่อย่างใดค่ะ เป็นแค่เพียงการสปอยหนังเฉยๆ แต่ถ้าใครอยากดูเรามีวาร์ปเต็มๆหลังคลิปนะคะ เปิดเรื่องมาเราจะพบกับพระเอกของเรา โดยเขานั้นมีชื่อว่าเทสึยะ เขาได้เดินมานั่งที่ม้านั่งตัวหนึ่ง และทำให้เขาเนี่ยคิดถึงวันเก่าๆ ที่เขากับแฟนเขานั้นเคยคบกันช่วงมัธยมเคยมานั่งเล่นกัน ทั้งคู่เนี่ยดูจะรักกันมากๆเลยค่ะ แต่เขาก็ได้บอกกับตัวเองว่ามันไม่มีแบบนี้อีกแล้ว จากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เดินไปที่พักของเขาที่ได้ย้ายมาอยู่ใหม่ ระหว่างที่เขากำลังจะเข้าห้องของตัวเอง ก็ได้เจอกับสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งสามีเนี่ยกำลังจะออกไปทำงาน ภรรยาเขาเลยได้เดินออกมาส่งนอกห้อง พอเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นเนี่ย เขาก็รู้เลยแหละค่ะว่าเป็นแฟนเก่าของเขานั่นเองเนี่ยมีชื่อว่านามิ เขาได้มองอย่างใจจดใจจ่อ และตัวนามิเองเนี่ยก็ได้สบตาเขา ทำให้เขารู้เลยล่ะค่ะว่าคนนี้คือแฟนเก่าของเขาที่เคยคบกันตอนมัธยม แล้วทางฝั่งสามีของนามิ พอได้เจอกับเทสึยะ เขาก็ได้เข้ามาทักทาย และบอกว่ามาอยู่ใหม่ละครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ พอสามีของนามิคุยไปได้สักพักหนึ่ง นามิก็ได้บอกกับสามีเธอว่า คุณมันสายแล้วนะ ไม่รีบไปหรอคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะ แล้วทั้งคู่ก็ได้ยืนจ้องหน้ากัน เทสึยะเนี่ยก็ได้แต่มองความสวยของนามิ แล้วเขาก็พูดในใจขึ้นมาว่า เธอเนี่ยสวยขึ้นมามากๆเลย แล้วภาพก็ตัดมาที่นามิที่กำลังทำความสะอาดอยู่ แต่ในหัวของเธอเนี่ยก็ได้แต่คิดถึงเทสึยะ นามิต้องเลิกกับเทสึยะ เพราะว่าเธอต้องย้ายไปต่างจังหวัด ทั้งคู่เลิกกันด้วยดีเลยยังคิดถึงกันอยู่ พอนามิมาล้างจานเธอก็ดีใจแล้วก็ยิ้ม เพราะว่าเทสึยะเนี่ยดูหล่อขึ้นมากจากแต่ก่อน แล้วเธอก็ได้คิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีให้กันสมัยมัธยม แล้วก็มีเสียงกิ่งหน้าประตูดังขึ้น นามิก็รีบไปเช็คหน้าเช็คตาดูสีลิปสติกเพื่อเช็คความสวยของตัวเองล่ะค่ะ เพราะว่าเธอรู้ว่าเทสึยะเนี่ยจะเป็นคนมากดกิ่ง พอเธอเปิดประตูออกไป ก็เห็นเป็นเทสึยะจริงๆค่ะ เขาก็ได้เดินเข้ามาในห้องนอนของนามิ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้า เพื่อที่จะเข้าไปที่โซฟาแล้วก็พูดคุยกันตามภาษาแฟนเก่า แล้วนามิกับเทสึยะเนี่ยก็คุยกันว่าเธอเนี่ยแต่งห้องนอนตามที่เทสึยะบอกสมัยก่อนเลยนะ แล้วเทสึยะก็เลยขอเข้าไปดูที่ห้อง พอเทสึยะเข้าไปเนี่ยก็ชมว่าโห ห้องของเธอเนี่ยสวยจริงๆเลยนะเนี่ย แล้วนามิก็เขิน พอพูดเสร็จยะก็ได้ลงไปนอนที่เตียง แล้วเขาก็ไปเห็นอะไรใต้หมอน เขาเลยไปเปิดดู แล้วก็หันมาถามกับนามิว่ามันคืออะไรหรอ ซึ่งนามิเนี่ยก็ตอบแบบเขินๆว่าอ๋อที่นวดหลังน่ะ เทสึยะก็เลยเอามานวดหลังตัวเอง แล้วก็บอกว่าโอ๊ยมันรู้สึกดีสุดๆไปเลยแหละ แล้วเทสึยะก็เลยหันไปถามกับนามิว่าให้เขานวดให้ไหม ซึ่งทางนามิเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าได้สิ แล้วเธอก็ขึ้นเตียงมาให้เทสึยะเนี่ยนวดให้ แต่พอนวดไปนวดมาเธอด้านเกิดอารมณ์ขึ้นมา แล้วเธอก็เริ่มครางออกมา จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มบรรเลงเพลงรักกัน หืมบอกเลยแหละค่ะว่าถ่านไฟเก่าเนี่ยมันร้อนแรงจริงๆค่ะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะกับหนังเรื่องนี้ ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องหมดแรงสปอยด้วยนะคะ แล้วถ้าผิดพลาดประการใดทางทีมงานขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ